นั่นนั่นตุจ้าก่อน
เฮ้ย
สวัสดีพี่น้องนี่บ่ทำกับตุจ้าไหม จ้า
จ้าจ้า
อาจ้าไหม
จ้ามาเร็ว
อาจารย์ไม่เร็วๆ
จ้าเร็ว
จ้าใส่ผลาน่ะ
จ้า
รู้นะแม่
ไปทุจ้าเร็ว
จ้า เอ็ดเร็วจ้า
สบายดีสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
ธรรมดา
อย่างเงี้ย
<laughs>
อย่างเงี้ยไว้
ผู้มามาทุคานมาทุจ้าเพ
ทางนั้นแบบบ่มีบ่อนปิดเนาะ
<laughs>
บ่มีบ่อนปิดคือตัวนั้น
กินผมนะพี่น้อง
หมอนี่ก็ย่างเหยียบมันนั่นสิ
เหยียบเหยียบห้าวบ่
อืม เป็นเหยียบมันนี่มันจากอันไหนได้ อยากลัน
ไม่บาง
ตามมากินน้ำมาก่อนนะ
เฮ็ดแบบ ในคันคลิปมาได้อินเดียนะ
อืมเห็นแล้ว
อินเดียละคนเอียงก่อนเนาะ
ฮะ
บ่แม่นอินเดียเนาะพม่า
โอ้ยลูกมอสิกินมันก็ขาดขาดคอเจ็บมันเลยเดียว
<laughs> แม่แม่มอแต่อยากซุปมะม่วง
พระเจ้าตามมาจ้าแล้วก็เอาสุกใส่กระปุกคันนี้สั้น
ฮะตำมักซิดา
เออ
เดี๋ยวเจ้าก็เฮ็ดเอง
ของบ่แม่นอินเดีย
แม่ไม่นี่สิซุปมะม่วงให้กินพี่น้องเอ้ย
น้อยเอาน้อยไม่น้อยมันเห็นแล้วนี่ มันเหยียกมันยวมนี่ มันควันยังได้ไข่
พ่อปลูกมา
มากกระทันพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง
อืม
เฮ้ยชมชมชมกระ
คือกระดอให้นะ
ปลาโท
ทุกยังเรียนดู
<laughs>
บอกกระดออะไรนะ
ฮะ
หน้างามอะไร
ใครก่อนมัน
บ่แมงบ่
อันนี้อันนี้
แม่เจ้าน่ะเราเก็บใส่ปากได้นะ
เดี๋ยวห้องบชิ้นมาเอาเนาะไอ้ข่อยเนี้ย
ยกนี้นี่
ฮะ คิดไปไทยก็น่าเละแล้วว่ะ
เอาเขย่าเขย่าเขย่า
เข้ากับเห็ดแบบอัน ในคลิป
แม่นเฮ็ดแบบในคลิปเขาเจ้าพาเฮ็ดนะ
ห้องกระชิ้นมาเนาะ แม่สิ
เขย่าก่อนดื่ม เพราะว่ายำบ่ได้เด้มันเค็ดแขว
แล้วมาถ่ายคลิปไปนาทำหน้าบถ่ายคลิปห้องมาเนาะ
จ้า ไป ชุบมังม่วงก่อนพี่น้อง
ถ่ายคลิปอยู่ยังทันแล้ว
ถ่ายคลิปบ่
มาสินถ่ายคลิป ชุบม่วง มันก้อนกันบ่เดี๋ยวนี้
ยกมองก่อน
กินยั่วเขาอีกที
<laughs> อ้าวเขย่าปะเนี่ย
เข้มพดเลยเฮ้ย
สูตรแม่มินี่ซุปบะม่วงพี่น้องเอ้ยโอ้ปานสั้นไฮโลเอาโลด <laughs>
ไม่ใช่ว่าติดเรื่องเลยแต่ว่าไม่รู้
เห็นแต่กระจะสั่นเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เคยเป็นแม่ว่าไฮโลเนาะ เห็นแต่กระจะสั่นเนาะ
โอ้ตาเนี่ย
โอ้อยากกินเลยลูกข่อยของนู่นน่ะเอาให้กินนะ
ร้อย ร้อย น้องเจ้า
หยิบใส่ปากนะ นู่นน่ะอืมอยากนำเลย กัดแล้วก็เจ๊ใส่ปากคนน่ะ
บ่ได้เลย
เออ
มันขึ้นนะ
ทำปากจับๆพอดีป่ะ
ไปพี่น้อง
ไปพี่น้องไป
ไปกินอ่างอันสร้างก่อน
บ่ยังมังม่วง เอาไปเหียก็สิกิน
<laughs> ลุงหมออะไรสิกิน
มันไม่รูปให้ดอกมันหน่อย
ไป
ไปแล้ว
ไปเตยไป
อีโรจิก
โสมา ไอ้ไทเติ้ลไปกินสมเด้อ
เฮ็ดอากาศกูฮอดพูด
ป้า
สูบมะม่วงป้าสูบมะม่วงโดยโดย
ปิด ลักโซลาเซลล์
หืมมาเด้อมาเด้อแล้ว <laughs>
กินอ่างไม่ได้เฮิง
อยู่บ่ได้ดอกเนาะ
โตกัน
สร้างนี่
ที่หนึ่งนะ
<laughs>
ตะกง
ป้าลูกกง
สร้างอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ มาสิมากินอ่างสร้างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสร้างเขาเจ้ากระโตนลงมาแต่หลังคาแซวๆดอก
ท่านต้นได้ขึ้นหน่วยหน่อย
นั่งดีๆ
จากปะ
นั่งลง อยากกินนั่น
แล้วต้นนี้สิแซ่บ
เอาห้อยเข้าปากเลยมากระทันเฮ้ยข้าข้อซะ
อืม ควันพี่น้องเอ้ย
ทุ่ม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 ลงแล้วกูกระไร
ขี่ไหม มาลุงแหล่มา ขาหมูป่ะ
นั่นเด้นั่นเด้
เอาข้าข้อดี
นานฮะ
เห็ดเอา
ว่าวันขาดคำซ้ำ
มันมาเราอันมันหยำอันนั้นมัน
ปวดโพ
ตะคม กินส้มบักม่วง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เขาแม่ป้าเขาแม่ มีแต่แนวกินได้เนี่ย โดดลงมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตะคอนซื้อมา
โดดลงมาแต่หลังคาแล้วผู้นึง
บางหมองอะไรสาย กูนี่ซื้อมานี่นั่น
<laughs> ง่วงตู้เย็นเลย
อืมข้างน่ะสมชะใจเลย
ชมมาปะ
อืม
ช่วงว่าเลย
อืม
อืมเหมาะกับแก่คนง่วงนอนพี่น้องเอ้ย
เรียกมาไหมเอง มา
ไผง่วงนอนเจอมากระทัน ต้นนี้เข้าไป
อืมหน่วยหน่อยพี่กินูเด้อ
รับรอง อ่าปัจจัยอ่ะจัดจัดจัด
น้ำส่งพายไปส่งน้ำ
เอาบ่ มันบ่แน่มาจ้ะ
มาแนมซับ
เอาก็เอาข่าวของมึงแล้วว่านะ
เขาบ่ได้ใหายกูได้เฮ้ยกูอยากได้เขายังบ่ได้ใหายกูอยากได้กระตุกเพิ่มนะ เออเขาใหายสำตุกเขามี
เออ
อืม
เขาบอกลายอย่างกินกับคุก
แม่นแล้วปะ
ยับลงมาลุงยับลงมา
น่ะว่ามันยังว่าของใครคือกันเขาบ่ใหาย
นี่ให้สร้างเขาก่อนพี่น้อง
เอ๊ะ
อืม ก็ให้จะหกวะ
<laughs>
เนี่ยชอบกระปุกหัวนี่เลย
ฮะเป็นหยัง
เสร็จ โอ้ลุงแหลกก็นำไปพูดแล้ว
เอายัง
ฮะพี่มากินน้ำกันพี่ตะคม
หยุดงานนะ ต่อไปนะกูตั้งเต้ามาหน่อยกับ กูสิเซอร์อยู่
มองอีบ่
กินน้ำกันพี่มันจะแซ่บ
ใส่แล้วพี่น้องนะบ่ ถือกระปุกแลนไปแล้ว
เฮ้ยผมมีถาดมาหน้ากระตา
ทานเบิดแล้วลงเดี๋ยวเขาขึ้นเอาดอก
อืม
โดยหมากเดียวลุงเอ้ย พี่พยาพามาขาวต้องพี่ก็ได้ยังอยู่ในซุปม่วงนะ
หมากกระทานเด้อทางนี้เด้อหมากกระทาน หมากกระทานอยู่ทางพี่
ไม่สน
ได้อันชุบมังม่วงน้อยหนึ่งเงียบกับไป
ไม่สน
ได้ชุบมังม่วงลงไปเลย
ลูกกลมเนี่ยขันบกคักมาทางพี่อีกเด้อ มันกระทันทางพี่นะ
ต่อไปก็จะเป็นเมนูหมักอันแตงโมหวาน
<laughs>
อืม
หัวตัวใหญ่โตเรื่อยๆเลยได้เฮ้ย
เพลงของก็มาได้บางเพลงโอ้ยมื่ออื่นเข้ากัน
ตากลม มา
มีเวลาพักแล้ว
มื้อหน้าเขาบอกมาให้กินไหน
แม่ว่าบริยุทธ์ว่ามื่น มือซื้อเสียหยังมันมีหยังเหตุ
อืม มวยแนวเห็ดแหละ
เบื่อกับบ่มี
มาไวไวไว
มาลูกกลมมา
มันเห็นกูอยู่ตลาดนะเฮ้ยมันเห็นกูอยู่ หืม เฮ้ยมันไปเลยแล้วตลาดนะเฮ้ย
อืม
ให้มัน
ตัวเลี้ยวยังไก่
ให้มันไปขายทางอื่นโลด
โอ้ย
<laughs>
พี่เรายังมาทางนอกพี่ลูก
มาทางนอกไปแล้ว
ก็จะบุคายซื้อเนาะ
อีเอ้ยเอาซัมเมอร์ลงมาได้เด้อเอ้ย กับน้ำกระท่อมในตู้เย็นเท่านั้น
อ้าวเจ้าเอ๋ย สร้างบ่ได้เฮ็ดเวียกดอกมื้อนี้นะ สิพากันโตนลงมาที่หลังคาซิๆอีกเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำกระท่อมเย็นๆเถอะนะ
แม่มึงทำไปใช้เกาะ ฮะเขาหนีไปอีกแหละ
อันนี้ไปอีกแล้วไปหาเงินอีกแล้ว
มาใช้กระทันน้อยผักแท้
เอาข่าวเทื่อละสามแล้วลง
มันก็อื่นบ่น่ะ
อื่นขึ้นในมาข้อนี่โลด <laughs> โอ้
อ่าน้อย
ร้อยร้อย
อย่าไปเล่นน้ำหน่อยเด้อของคนข้างนะ
มันรุบไปเลยนะฮะ โอ้ขึ้นเด้งห่อไว้ไหลเอา ไม่ลอย
พอเห็นแมวแล้วลูกพี่ลุงแหล่พี่ยังไรสู้มงม่วงนะ
ม่วงเข้มมาเข้มกับเบิร์ดเบิร์ดแต่กับลูกมา เดี๋ยวกินก่อน
หมด
กะโหอยู่ซายาเป็นอะไร
<laughs>
ว่าเอาอย่างเนาะ
อืม ต่อไปนี่มีเมนูย่างนี่
อืม
ย่างผูให้ล่มถังมา
อืมลุงกลมว่ะยาวเลยลุงกลมว่าบ่ยอมไปแน่นอน
ห่างท้องใส่ปลาจ้ำปลาก็ไม่ได้กินลูกกลม
ห่างเท่าสยามป่าจะป่ามันใช่นะ ไปเห็นปลานินสามตัว ไปเห็นยามหลายบาทนี่ข้อยคือบ่เห็น
ตั้งอยู่หน้าเฮือนเลย
ใช่ลูกกู
แถวนี้นะบ่พาตั้ง
ไม่ฮะคาคออีกแล้ว
ไอ้ของข้าคอเนี่ย
บ่ไก่ อืมคิดเงิบ
มึงเห็ดเอาว่าไก่น้อย อืมยังห้าอยู่เฮ้ย
<laughs> พี่น้องเบิ่ง พาไปเบิ่งสร้างน้ำกัน มันเลยเค็มบ่ อืมเกือบเป็นเกือบเม็ดใหญ่เนาะ
ฮะ ตัดออก ยาวเรา
เขาโซลาร์เซลล์
แม่น
ยาวโพดบ่ลุง เนี่ยสิเอาไปเฮ็ดหยังมาในตัวมันตัดออกแล้วนี่นะ
ไว้ต่อกันชอบพุ่นล้มนี่
เออ <laughs> บ้าแล้วลุง
แบกไว้เนาะ เข้าว่ากูเอง สูบจังมือจังสิเต็ม
ไก่ทอดปวดโลด
อืมลมมันแห้งเนาะ ทะลุไปเลย เร่งมือเลยพี่น้องเอ้ยสร้างเพื่อเพื่อสิมุ้งมือนี่เริ่มได้นี่เนาะ โดยโดยโดย เพื่อสิมุ้งมือนี่เลยพี่น้องเอ้ย สร้างกันเลย โอ้โห จับเลื่อย ซอยเลยประเทศ จวดจาดขนาดเลย
ไม่สับกัน
เร่งมือเฮ็ดห้องน้ำ สิให้แล้วมื้อนี้เพิ่นว่า สิมุงหลังคา
กูแล้วก็จะปูหลัดไปเบิดแล้ว
สายปังต่อตัวนี้ <laughs> อ๋อ <laughs> ไอ้สำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี